คือคณะหลอมรวมเนี่ย เราก็ประกาศชัดเจนว่าเราคิดเพื่อเปลี่ยน
อืม
และก็เป็นการเปลี่ยนที่ไม่เหมือนเดิม เพราะวันนี้มีข้างซ้ายข้างขวา
ค่ะ
เราเองก็ไม่เอาสักข้างหนึ่งคือหมายความว่า ต้องการสร้างกฎเกณฑ์กติกา
ค่ะ
ร่วมกันออกแบบประเทศกันใหม่ ถึงใช้คำว่านับหนึ่งประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พวกเราเองก็การขับเคลื่อนในสงครามทางความคิดเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่าย
ค่ะ
เพราะทันทีที่ปี่กลองว่าจะมีการเลือกตั้ง
อืม
คนก็เลือกข้าง
อ่า
และก็มีความขัดแย้งโดยปริยาย
ค่ะ
ผมคุยกับพี่นกเขาว่าเราดูเหมือนพวกขวางโลกเข้าไปทุกวัน <laughs> แต่ความเป็นจริงก็คือการไปขัดขวางผลประโยชน์ทางการเมือง แบบแบบตัวเองและก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงประเทศไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งก็อยู่ในวังวนนี้มาตลอดระยะเวลา เก้าสิบ ปี เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในแต่ละประเทศบางประเทศใช้เวลาเป็นร้อยๆปี
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับและก็แม้กระทั่งในแต่ละเหตุการณ์
จริง
ในในประเทศไทย ซึ่งคนไทยต้องยอมรับว่าเป็นมนุษย์พันธุ์อึดพันธุ์อดทน
ค่ะ
ที่ผมมักจะพูดซ้ำๆว่าคนไทยเป็นคนตื่นยาก
อืม อืม
แต่ตื่นมาแล้วก็จะเอาเรื่อง
ค่ะ
เอาเรื่องเสร็จก็จะไปหลับต่อ
ใช่
อืม
นะครับ และก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะกลับมาตื่นอีก
ค่ะ
จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าปรากฏการณ์ที่หยิบยกกันมาก่อนหน้านี้เอาแค่ช่วง จากที่จอมพลสฤษดิ์ยึดอำนาจจอมพลปในปี สองพันห้าร้อย เลือกตั้งสกปรกเนี่ย
อืม
นะครับให้จอมพลถนอมขัดตาทัพแป๊บรักษาตัวเสร็จมาเป็นนายกต่อถนอมก็อยู่ต่อมา นั่นสิบหกปีนะ
อืม
อืม
นะครับเอาเอาแค่วรรคนี้พอ จนกระทั่งว่าการสู้นี่เป็นไปด้วยความยากลำบาก รั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับก็ส่งของคนของตัวเองก็ไปเป็นอธิการบดีบ้าง ยกตัวอย่างที่รามคำแหง
ค่ะ
แต่ว่าชนวนที่มันเวลามันจะเกิดเหตุเวลามันจะพังเนี่ย กับการสะสม ความรู้สึกมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานเนี่ยอยู่ดีๆใครจะคิดว่าเอาเฮลิคอปเตอร์ไปล่าสัตว์ที่ทุ่งใหญ่นเรศวร
อืม
เอาดาราไปปาร์ตี้กันกลางป่า นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เสียดาย สัตว์ที่ล่าเหลือซากก็บรรทุก เฮลิคอปเตอร์น้ำหนักเกิน ไปตกที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ เรื่องมันก็ไม่น่าจะจะนำไปสู่การโค่นล้มรัฐบาลนั้นได้
อืม
ค่ะ
ทันทีที่นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยไปพิมพ์หนังสือมหาวิทยาลัยไม่มีคำตอบ พศนั้นขายเล่มละบาทพิมพ์ ห้าพัน เล่ม ขายหมดภายในพริบตาเนี่ย อธิการบดีซึ่งเป็นคนของ คณะสามทรราชเนี่ย ก็จัดการลบชื่อนักศึกษาทั้งเก้าคนเห็นไหมเป็นจำนวนละ
อ่า
วิวัฒนาการตั้งแต่การเรียกร้องให้คืนสถานภาพนักศึกษา
ค่ะ
และก็ลุกลามนำไปสู่การเรียกร้องรัฐธรรมนูญ
อืม
ตอนกลุ่มคนรุ่นใหม่รามคำแหงนี่เก้าคนนะ
อืม
ตอนที่ไปแจกเอกสารไทยซีล็อกเนี่ยนะที่ประตูน้ำเนี่ยนะครับก็สิบสามคนเอานับรวมเนี่ยนะครับกันสิบสามคนเรียกว่าสิบสามกบฏ
ค่ะ
อันเป็นชนวนนำไปสู่เหตุการณ์สิบสี่ตุลา
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
ก็ใช้คนในสองเหตุการณ์เนี่ยนะครับ รวมกันแล้วยี่สิบสองคน จนกระทั่งกระชากลากคนเป็นเรือนแสนเรือนล้าน เหตุการณ์เนี่ยนะครับพฤษภาสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เรืออากาศตรีฉลาดวรฉัตรเริ่มต้นนั่งอดอาหารที่หน้าสภาเนี่ย
อืมอืม
โกโรโกโสที่สุด
อืม
เพราะว่าคนน้อยมาก
อืม
เราอุสมาลูกหยีพันดาหมู่มิตรพรรคพวกเพื่อนพ้องก็ไปเยี่ยมเยียนไปปราศัยบ้างอะไรบ้าง ไม่มีคน
ค่ะ
อืม
อืม
และก็ไม่รู้ว่าอาจจะสู้กันอย่างไรกันเสียด้วยซ้ำนะครับ ที่หลังจากพลตรีพลเอกสุจินดามารับตำแหน่งนายกเสียสัตย์เพื่อชาติ
ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับ เมื่อหลักการมันถูก มันก็วิวัฒนาการจนกระทั่งเนี่ยนะครับประชาชนลุกฮือขึ้นมา และก็จัดการกับเผด็จการคณะนั้นตามประวัติศาสตร์
ค่ะ
หลากหลายเรื่องราวเนี่ยนะครับมันเหมือนป่าพรุ นะครับไฟไหม้ป่าพรุนี่ดับยากที่สุด
ใช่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 
นะครับไม่มีไฟป่าไหนเนี่ยที่ดับยากเท่ากับป่าพรุป่าพรุก็คือพื้นที่ชุ่มน้ำนะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเหตุที่ป่าพรุดับยากก็คือไฟมันไม่ได้ไหม้บนดิน บนดินดับได้แต่ไฟมันไหม้ใต้ดินที่รากระโยงระยางกันไปหมดเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกปีที่เกิดเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเวลาไฟไหม้ป่าพรุเนี่ย เป็นศึกใหญ่ที่สุดของการดับไฟป่าแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอารมณ์ทางการเมืองเหมือนกับที่พี่นกเขาว่าอารมณ์ความรู้สึกของคนเนี่ยมันได้สั่งสม
อืม
เรื่องโน้ตอุดมเนี่ยพูดคนเดียวคนที่ฟังเนี่ย ยังจ่ายตังเข้าไปฟังนะ
เออใช่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าทันทีที่หลุดมาเป็นประเด็น
ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นบรรดาพวกหน้าโง่ทั้งหลายกองเชียร์ของพลเอกประยุทธ์ออกมาตะครุบเข้าเห็นไหม
ค่ะ
มันก็มีองค์ประกอบนะ ความเป็นจริงเนี่ยนะครับถ้าไม่ไปตะครุบเนี่ย แล้วก็ปล่อยล่องลอยเดี๋ยวเวลามันก็ผ่านเหมือนกับทุกเรื่องราวนะ
อืม
นะครับแต่ปรากฏว่าทันทีที่ไปตะครุบ เรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดว่าเนื้อความดังๆเนื้อความที่โน้ตมันพูดมันตรงกับคนที่คิดอยู่แล้วไง
ใช่ใช่
นะครับไม่ใช่ว่าโน้ตเขาไปจุดประกายทุกคนคิดตรงกัน
คือ
แม้พูดแล้วคนไม่เฮนะถ้าไม่ตรงกันอ่ะ
คือจังหวะนี้ไม่ตะครุบก็ไม่ได้นะ
ถูกต้อง
เออ <laughs> เลยจำเป็นต้องตะครุบเพราะกลัวนายเสียหน้า
อ่า
อ่า
ใช่
อืม
เห็นไหมมันมันถึงคราวกัน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับทุกตอนบริบทต่างๆที่พวกเราทำสงครามทางความคิดกันเนี่ย เพราะว่าเราผ่านคนจำนวนหลายแสนกันมา อย่างน้อยสองครั้งใหญ่ๆกันในชีวิตในช่วงชีวิตเรา
ค่ะ
ดังนั้นก็แลเห็นว่าใจเย็นๆกับสถานการณ์นี้คือถ้าสู้เพื่อเป็นการแค่ เปลี่ยนขั้วรัฐบาลเนี่ยมันง่ายมาก
ง่ายง่าย
นะครับเรานั่งจัดรายการนี้ก็ง่ายก็ด่ารัฐบาลเชียร์ฝ่ายค้าน
อืม
นะครับฝ่ายค้านก็เข้ามาเชียร์
อืม
นะครับรัฐบาลก็เข้ามาด่า
อืม
อืม
สงครามมันไม่เปลี่ยน รูปแบบการปกครองต่างๆก็ไม่เปลี่ยน
อืม
นะครับและก็หนีวงจรอุบาทกันไปไม่พ้น มีเลือกตั้งมีรัฐประหารมีการต่อสู้ของประชาชนและมีการเลือกตั้งมีรัฐประหาร
ก็วนกันอยู่แบบนี้
วนอยู่อย่างนี้
อืม
นะครับถ้าเราคิดกันแบบเดิม เพราะฉะนั้นคณะหลอมรวมเราบอกว่าเรามาทำชวนทำความคิดแม้ว่าต้องใช้ระยะเวลา
ค่ะ
เพราะตอนแรกมันจะไม่เข้าหูคนเลยนะ
ใช่ใช่
อ่า
ยิ่งคนมันก็อยากเลือกตั้งเราเอาอะไร นะครับตอนที่เราออกมาพูดกันเรื่องอินโดแปซิฟิกเนี่ย
อืม
อืม
ค่ะ
คนเนี่ยนะครับไม่เข้าหูอะไรเลยนะครับดูถูกดูแคลนเหยียดหยาม
ไม่อิน ค่ะ
นะครับบางคนดูถูกถึงขนาดถ้าพักจะทักชักจะไปกินฉี่ตัวเองแล้ว ไอ้ไอ้กำปากเสียขึ้นมาเนี่ยนะครับ แต่พอด่ากลับมันก็เงียบปากไปเหมือนกัน ทีนี้เนี่ย เราเริ่มต้นเนี่ยบอกสังคมนี้เนี่ยมันอยู่พกความขัดแย้งอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการพูดนะครับเพื่อที่จะให้ได้รับการยอมรับในยุค ตั้งแต่ยุคไหนก็ตามโซเชียลมีเดียความจริงยุคไหนก็ตาม
โซเชียลมีเดีย
อืม
อืม
การพูดเพื่อให้เกิดความขัดแย้งเนี่ยจะได้รับการตอบรับอย่างรวดเร็ว
อืม
เพราะว่าฝ่ายต่อต้านก็จะออกมาสวนฝ่ายพวกเดียวกันก็จะออกมาสนับสนุน
อืม
แต่ว่าเราผ่านสถานการณ์นี้กันมาหมดแล้ว เห็นกันมาทุกกระดานว่าท้ายที่สุดประเทศและประชาชน ก็ยังลำบากเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเลย
ค่ะ
จนกระทั่งมาถึงอายุรุ่นปัจจุบันเนี่ยถ้าคิดแบบเดิม ก็จะจบแบบเดิม
อืม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยแ
เออ
อืม
ต่เราคิดเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศ
ค่ะ
นะครับการเปลี่ยนแปลงประเทศในความจริงแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้เปลี่ยนระบอบนะ
อืม
นะครับแต่ว่าเปลี่ยนแปลงประเทศไปในทางที่ถูกต้องทุกอย่างนับหนึ่ง และมันตรงไปตรงมากับประเทศชาติและประชาชน
อืม อือฮึ
ทุกอย่างที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนผลประโยชน์ของประเทศชาติมันต้องเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
อืม
ไม่ใช่เรื่องของคณะใดคณะหนึ่ง
ค่ะ
หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับที่มาจากกลุ่มทุน
อืม
นะครับซึ่งร่ำรวยกันอย่างมโหฬาร จนกระทั่งนะครับแนวความคิด นะครับที่ว่าต้องให้จากจากทุนที่กอบโกย ความคิดที่ให้ทุนมาเป็นผู้ปกครองอีก
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นทุนใดก็ตามเราไม่ได้รังเกียจทุนหรอกเพียงแต่ว่าทุนก็ควรจะเป็นทุนที่มันรู้จักความพอดี
อืม
นะครับได้ในสิ่งที่พึงจะได้ แต่ไม่ใช่ละโมบโลภนะครับแล้วก็โกงนะครับเอารัดเอาเปรียบประชาชนและประเทศชาติอันนี้คือคือสิ่งที่เราไปไหนไม่ได้นะ
อือฮึ
คือประเทศนี้เนี่ยนะครับ บุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับ เป็นกลุ่มนายทุนมีที่เป็นล้านล้านไร่ได้ยังไงเจ้าเดียวนะ
อืม
ค่ะ
นะครับบาง บางตระกูลก็หลายแสนไร่
อืม
ขณะที่คนจำนวนมากไม่มีแม้กระทั่งที่ทำกินที่ซุกหัวนอน
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับแค่เอานายทุนมันมาชี้ที่มันเองก็ชี้ไม่ถูกแล้วนะ
<chuckles>
ใช่ใช่ใช่
มีพื้นที่ใหญ่กว่า หลายจังหวัด
อืม
เพราะฉะนั้นการไม่รู้จักพอเนี่ยนะครับไอ้ที่รวยก็มันโดดหนีจนก็จนลงรวยก็รวยขึ้น
อืม
สภาพประเทศที่อยู่ในท่ามกลางการเอารัดเอาเปรียบแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มันได้สะสมเหมือน ไฟไหม้ที่ป่าพรุ
ป่าพรุ ค่ะ
นะครับซึมกันไปเรื่อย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 
อืม
เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์เนี่ยคนมันเคยชิน กับว่าชุมนุมต้องคนจำนวนมากซึ่งความจริงไม่ใช่เลย
อืม
นะครับแล้วเราเองก็อยู่กับคนจำนวนมากมาเป็นระยะเวลานาน ท้ายที่สุดมันมาสำเร็จเอาตอนที่ นะครับตอนที่ไม่ต้องใช้คนจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีใด นะครับในทางการเมืองคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวเห็นกันมาต่างๆฝ่ายเยาะเย้ยถากถางเนี่ยคำก็หร้อมแหลมบ้างไม่มีคนความจริงปริมาณคนเนี่ยนะครับก็ความจุตรงไหนก็อยู่อย่างนั้นนะนะครับเรารู้ว่าอะไรจำเป็นไม่จำเป็น
อืม อืม อืม
สำคัญมันอยู่ที่เนื้อหา
ค่ะ
นะครับว่าเนื้อหาที่พอไปวางมาแล้วเนี่ย นะครับประชาชนมีความเข้าใจกันหรือไม่ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งบัดนี้เนี่ย นะครับการยอมรับการตอบรับก็มีมากขึ้นตามลำดับ นะครับและก็ขณะเดียวกันก็ กระบวนการทำลายก็มากขึ้นตามลำดับ
มากขึ้นมากขึ้น
แต่เรามีหน้าที่ประกาศสัจธรรมอย่างที่บอก
อืม ค่ะ
เราไม่ได้คิดเรื่องเพื่อตัวเองหรือกลุ่มใดคณะใด
อือฮึ
แต่เราคิดเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการใช้ระยะเวลา ความจริงเนี่ยนะครับทุกอย่างที่เราประกาศเป็นสัจธรรมแต่ละเรื่องกันไปนั้น ใช้เวลาพิสูจน์กันไม่นาน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเรา นับเป็นเดือนเป็นเดือนด้วยกันเสียด้วยซ้ำ นะครับและจะเห็นวิวัฒนาการตามลำดับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในประเทศที่เต็มไปด้วยความอายุติธรรมเหมือนรัชกาลที่หกบอกว่าเมืองใดไร้ธรรมอำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่เอ่ยเนี่ย
อืม
สภาพเนี่ยนะครับมันก็สะสมนะครับ การไร้ซึ่งความเป็นธรรมและนำไปสู่ความบรรลัยนะ
ใช่ใช่ใช่
สิ่งที่สำคัญที่สุดณขนาดนี้เนี่ย นะครับที่เราเองนะครับในระยะเวลา นะครับที่มีไม่มากนะครับที่จะถึงจุดเปลี่ยนเพราะคนจะเริ่มเห็นตามลำดับ
อือฮึ
ผมยังยืนยันคำพูดว่า เราเนี่ยนะครับต้องรอถึงความวันที่วันสิ้นหวังถึงที่สุด
ค่ะ
คือวันที่มันหมดหวัง นะครับหวังว่าจะมีการเลือกตั้งมันก็ไม่มีการเลือกตั้ง
อ่า
นะครับ หวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วไม่ได้เป็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่ามันโดนหลอกกันมาเป็นทอดทอด นะครับเราเองก็ไปนำเสนอในสิ่งที่เขาไม่อยากฟัง
ค่ะ อืม
ใช่
นะครับเพราะว่าบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลาย นะครับก็นั่งนับตัวเลขกันอยู่ สูตรนู้นสูตรนี้สูตรนั้นนะครับคนนี้ได้เท่านี้คนนั้นได้เท่านั้นคนนั้นแลนสไลด์ตรงนี้คนนี้แลนสไลด์ตรงนั้น
ค่ะ อืม อืม
นะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเราอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของเผด็จการที่กำหนดให้เราเดิน
อืมใช่
ไอ้พวกนี้ไม่ได้ทำทางใหม่นะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คือหมายความว่าเผด็จการทำทางไว้ให้
ใช่ใช่
และก็เดินตามเส้นทางที่เผด็จการกำหนดหมด
อ่า และคิดว่าจะชนะใน
อืม
และก็คิดชนะในเส้นทางที่เผด็จการเขาสร้างเอาไว้
เส้นทางที่เขากำหนด อ่าใช่
อืม
นะครับแต่ว่าคณะหลอมรวมพี่พี่นกเขากับพวกเราคณะเราเนี่ยเราชวนมาสร้างเส้นทางใหม่
อ่
อืม
นะครับไม่ใช่บริการเส้นทางเผด็จการ
า
เออ
นะครับก็คือหมายความว่านะครับถ้าจะเดินไปเนี่ย
อืม
ก็ทางเผด็จการกำหนดรัฐธรรมนูญหกสิบมันกำหนดกำหนดเส้นนี้เลย
อืม
ใช่
เราต้องการว่า ไปสร้างทางใหม่กัน
อ่า ที่เป็นทางของประชาชนอย่างแท้จริง
เป็นเส้นทางประชาชน
อืม
นะครับไม่ใช่ทางเผด็จการกำหนด
ค่ะ
ต้องเป็นเส้นทางที่ประชาชนกำหนดแล้วเราเดินไปทางเส้นทางที่ นะครับวันนี้ดูเสมือนเล็กแต่วันข้างหน้าจะเป็นเส้นทางที่ใหญ่ที่สุดคือเส้นทางประชาชน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำว่าจุดไม่ติดเนี่ย เป็นคำถากถาง
อืม
นะครับคำดูถูก และส่วนใหญ่ก็มาจากหนึ่ง นะครับมาจากบรรดากองเชียร์ของ สามปอ
อ่า
สองเนี่ยนะครับมาจากเนี่ยครับกองเชียร์ของบรรดาพรรคการเมือง ที่เสี้ยนว่าอยากได้เลือกตั้งแน่นอนแล้ว
อืม
นะครับทั้งที่จริงก็ไม่ได้ดูบริบทต่างๆเพราะฉะนั้นความเสี้ยนของสองฝ่ายนี่มาบรรจบกัน
อืม อืม
เราเนี่ยนะครับอยู่ท่ามกลางตรงกลางของความเสี้ยนความอยากความกระเฮี้ยนกระหือรือทั้งหลายเนี่ย มันก็ยากลำบาก
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นสงครามที่มีความท้าทาย
อืม
คือชีวิตผ่านมาเนี่ยนะครับ สามปีครบหกสิบกันแล้วเนี่ย
อืม
สู้ในสงครามที่ง่ายๆก็ไม่รู้จะมาทำทำไมมันไม่ตื่นเต้นแล้ว
เออ
ค่ะ
นะครับและก็ที่สำคัญที่สุดเราอยากจะเห็น การเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับในยุคสมัยเราซึ่งเวลามันก็มันก็เหลือกันไม่มากแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางประชาชน ที่เราต้องทำความคิดเพื่อเชิญชวนประชาชนมาร่วมถักร่วมทาง
อืม
นะครับเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ผมเชื่อว่ารอบนี้เนี่ยถ้าเราใจแข็งกันเนี่ยนะครับ
อืม
คือเหมือน คนตัดฟืนกับเทพารักษ์
ใช่
อืม
นะครับเมื่อขวานหล่นเนี่ย
อืม
ต้องดำรงความมุ่งหมายนะว่าขวานตัวเองคืออะไรเนี่ย
ใช่ใช่ เออ
ไม่ใช่เอาขวานเงินขวานทองมาแล้วเปลี่ยนเนี่ยเห็นไหม
ใช่
การเปลี่ยนแปลงก็ไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
คือหมายความว่าจะถูกหลอกอีก
อ่า
นะครับว่าเดี๋ยวเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเป็นอย่างนี้ต้องดำรงความมุ่งหมายว่าขวานเหล็กก็เป็นขวานเหล็กอยู่อย่างนั้นนะ
อืม ต้องแน่วแน่
นะครับขวานเล่มไหนหล่นก็ขวานเล่มนั้นนะแต่ว่าที่ผ่านมาเก้าสิบปีมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ค่ะ
ขวานเหล็กหล่นมันพอมันเอาขวานทองที่ความจริงมันก็เป็นทองชุบนะ
ใช่ใช่ เออ
อืม
ทองเป็นทองชุบนะ และข้างในมันก็เป็นเป็นเหล็กเปราะมันก็พังทุกที
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยนะครับเราต้องการเหล็กแท้นะครับเหมือนกับจิตใจของประชาชน
อื
ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับว่าระยะเวลาใช้เวลากันนิดหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
wait and see อดทนและรอคอย
ใช่
อืม
นะครับเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ใช่
อือฮึ
นะครับถ้ายังไม่ชนะก็จะไม่รีบเพื่อจะไปแพ้
อืม
นะครับใจเย็นๆทำทางความคิดแล้วเราก็จะทำมากยิ่งขึ้นนะครับต่อไปอาจจะพูดหลายรอบในแต่ละวันอาจจะมีการเดินทางไปพบวงสิบคนยี่สิบ
อืม อ่าสัญจร
อืมอืม
คน
อืม
นะครับทั่วทั้งประเทศเหมือนสภากาแฟไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
อืม
ประชาชนก็ดูผ่านการถ่ายทอดกันไปไม่จำเป็นต้องใช้คนปริมาณมาก
ค่ะ
จนว่าความเชื่อมันสำเร็จแล้ว
อือฮึ
ในวันนั้นค่อยมาวัดกัน